สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube และ Facebook Page เพื่อนเกษตร Channel นะครับ เช้าวันนี้ก็พามาดูผักชีนะครับ นี่เป็นกล้าผักชีที่งอกแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย นี่ครับ หน้าตาของผักชีนะครับ นี่ครับ อัตราการงอกดีมากนะครับ สวยงามนะครับ ทั่วแปลงครับ เป็นแปลงแบบทิ้งโล่งนะครับ ยังไม่มีหลังคาคลุม เดี๋ยวจะให้ดูต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่จะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะทำเป็นกระบะคอกนะครับ นี่ครับเป็นปูนคอกแบบนี้นะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับโซลาร์เซลล์ที่ทำลักษณะแบบนี้เพราะว่าป้องกันโซลาร์เซลล์นะครับเผื่อคนเดินไปชนโซลาร์เซลล์นะครับ ก็เลยทำในลักษณะแบบนี้เพื่อความสวยงามด้วยนะครับ อันนี้ผักชีนะครับ โตแล้วนะครับ อันนี้ก็เก็บจำหน่ายแล้วนะครับ นี่ครับ อัตราการงอกดีมากนะครับ คุณผู้ชมครับ โอเคครับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากจะปลูกนะครับ ลองปลูกเองที่บ้าน เดี๋ยวผมจะนำคลิปการปลูกผักนะครับ ใส่ไว้ในวิดีโอนี้ด้วย หลังจากจบคลิปนี้นะครับ
การปลูกผักชีทำแบบง่ายๆ สไตล์ลูกทุ่ง เริ่มแรกก็นำปุ๋ยคอกนะครับ ซึ่งเป็นปุ๋ยที่ย่อยสลายแล้วนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ก็นำมาเทลงแปลงที่เตรียมไว้ แปลงตรงนี้นะครับก็เป็นแปลงที่เราได้ปลูกผักชีไปรอบก่อนแล้วนะครับ ก็มีการถอนเก็บไปหมดแล้ว ตอนนี้ก็จะนำปุ๋ยมาโรยในแปลงนะครับ ปกติแล้วนะครับการทำแปลงหลายพื้นที่นะครับ หรือว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็จะทำการขุดตากดินนะครับ แต่ทีนี้ทางแปลงในสวนของเรานะครับ มันก็ไม่ได้มีเชื้อโรคไม่ดี ไม่ได้มีหญ้าอะไรที่มันเป็นอุปสรรคมากมาย ก็จะทำแบบง่ายๆสไตล์บ้านๆนะครับ โดยนำปุ๋ยนะครับมาเทลงแปลง แล้วก็ทำการเกลี่ยปุ๋ยให้เสมอกันนะครับ และขั้นต่อไปก็จะทำการพรวนนะครับ การพรวนก็จะใช้นี่นะครับคราดเหล็กขุดลงไปนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ผักชีเป็นผักที่รากไม่ลึกนะครับ ประมาณสัก 4-5 เซนติเมตรโดยประมาณนะครับ รากหากินอยู่บนหน้าดินนะครับ เราก็ผสมปุ๋ยไม่ต้องขุดลึกมากนะครับ ก็จะขุดประมาณเท่านี้เลยนะครับทำแปลงให้เกิดความสวยงาม ในช่วงหน้าแล้งนะครับ เราก็ทำแปลงแบบไม่ต้องยกสูงนะครับ เป็นแปลงติดพื้นธรรมดา ส่วนในช่วงที่มีฝนตกหน่อยเราก็ทำแปลงแบบ ยกสูงนะครับ เพื่อป้องกันน้ำท่วม นี่เป็นเมล็ด ผักชีนะครับที่เราได้นำไปแช่น้ำ1คืน แล้วก็บ่มไว้ในผ้า ผ้านี้ก็ต้องเป็นผ้าที่เปียกชื้นนะครับ เมื่อบ่มแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันมีรากขาวๆออกมา นั่นเป็น สัญญาณบอกได้ว่าต้องทำการหว่านแล้วนะครับ ก็จะทำการหว่านในลักษณะแบบนี้นะครับ หว่านไปให้ทั่วแปลง ถ้าต้องการ ผักชีในแปลงให้มันหนาๆก็หว่านให้หนาๆ ถ้าต้องการผักชี แบบ ไม่หนามากก็หว่านเบาๆบางๆนะครับ นี่ลักษณะของการหว่านก็ประมาณนี้เลยนะครับ เมื่อเราหว่านเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำ คราดนะครับมา เกลี่ยให้เมล็ดเนี่ย มีการฝังดินเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ดินมาถมกลบเล็กน้อย เราก็ใช้คราดนะครับ คราดแบบนี้เลย อันนี้ก็เป็นวิธี แบบบ้านๆสไตล์ลูกทุ่งทางสวนของเราเองนะครับ ที่ได้ ทำในลักษณะแบบนี้ทุกครั้งที่เราปลูกผักชีนะครับ เทคนิคการปลูกก็จะมีหลายรูปแบบแล้วแต่เราจะถนัดหรืออยากจะปรับใช้แบบไหนนะครับ แต่ว่าลักษณะนี้ก็ถือว่า ง่ายๆนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็นำฟางนะครับ เศษฟางมา คลุม หน้าดินนะครับ คลุมไว้ในลักษณะแบบนี้คลุมให้ทั่วเลยนะครับ จะคลุมหนาก็ได้บางก็ได้ แล้วแต่ว่าเรามีฟางมากน้อยเพียงใดนะครับ สำหรับหลายท่านนะครับที่ไม่มีฟางไม่มีอะไรก็สามารถใช้เศษหญ้าก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีเศษหญ้าก็เอาผ้าสแลนนะครับมาคลุมไว้เพื่อให้เกิดความชื้นนะครับ ให้ดินเกิดความชื้น เป็นการบ่มเมล็ดเพื่อให้เมล็ดเนี่ยมัน งอกสม่ำเสมอแล้วก็รวดเร็วนะครับ ใช้ฟางกลบให้ทั่วเลยนะครับ เมื่อเราใช้ฟางกลบทั่วแล้ว ก็ทำการรดน้ำนะครับทุกเช้าเย็น โดยรดทุกวันนะครับรดทุกเช้าเย็นทุกวันนะครับ รดให้ดินเนี่ยเปียก ชื้นตลอด ความชื้นเนี่ยก็จะทำให้เมล็ดนี้งอกดีนะครับ อัตราการงอกก็จะดี เมื่อเมล็ด มันงอกขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นยอดอ่อน เล็กๆเป็นประปรายไปทั่วนะครับ แล้วก็เอาฟางออกนะครับ พอเราฟางออกเราก็ รดน้ำเป็นปกติประมาณสัก 40-50 วัน เราก็สามารถ เก็บผักชี มารับประทานหรือว่านำไปจำหน่ายได้นะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนแบบ เล่าสู่กันฟังนะครับ เป็นขั้นตอนง่ายๆ ก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ